Hello everyone สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้นะครับพบกับช่อง Tech Webter อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมายาวนานแสนนานนะ ก็ กลับมา พบกับไอ้คลิป เหมือนเดิมครับ อาร์ ยู บี เหมือนเดิม ก็ เอส เค วาย Money นะ โอ้โห เปลี่ยนชื่อบ่อยจริงๆ เว็บพวกนี้คือ ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะ เนี่ยไหมผมเชิญเพื่อนไปหนึ่งคนนะ จริงๆเชิญตัวเองนั่นแหละทุกคนไม่ ไม่ต้องมากังวลกังวลอะไรแบบอันนี้คือผมเชิญตัวเองนะก็ทดสอบไปนะครับผม เอ่อมาเนี่ยมาแนะนำสั้นๆนะครับ ประมาณคลิปนี้หนึ่งนาทีพอเอาเดี๋ยวขอโบนัสนะเนี่ยตรงเนี้ย เราก็สามารถขอโบนัสได้นะฮะก็คือเราเอาไปแชร์เอาเอาลิงก์เว็บเนี้ยไปแชร์ต่างๆ เช่น YouTube Instagram Telegram WhatsApp นะครับผมเนี่ย แล้วก็ วี เค Twitter Facebook นะครับต่างๆนะก็จะรับอยู่ระหว่างที่ สิบ รูเบิลจนถึง หมื่น เฮ้ย ใช่เหรอวะ ใช่ครับ หมื่นห้าพัน รูเบิลเลยนะครับ เยอะไหมครับ แล้วก็เอาช่องมากรอกตรงนี้ กดตรงนี้นะฮะผมอ่า อันนี้ก็เราจะเติมเงินนะฮะ ถ้าเราเติมเงินเนี่ย มันจะ อยู่ที่เนี่ยไหมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองสี่เก้า ต่อ เจ็ด นาทีนะครับ ก็คือขั้นต่ำหนึ่งร้อย รูเบิล นะ เลือกเติมได้หลายอันนะครับ ส่วนส่วนตัวแนะนำ Payeer นะครับ เติมอย่าจะอย่าเกิน สองร้อย นะทุกคน แนะนำสองร้อย นี่แหละ โอเค แค่นี้นะครับ ก็หนึ่งนาทีสองนาทีละ ก็มีแค่นี้แหละ มาแนะนำง่ายๆแค่นี้ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ